ทำไมต้องสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างที่ครูบอกค่ะเมื่อเราสามารถจัดก,การกับมารในตัวเองได้ความขี้เกียจความโลภความโกรธความหลงที่มันเป็นมารน,นะคะมันไม่มีมารขวางมันก็จึงมีพลังงานดีๆเข้ามาได้เข้ามาหาคุณได้แบบงงๆโดยที่คุณไม่ต้องขวัญขวายโดยที่คุณนะ่ะแทบจะแบบกระดิกนิ้วแปะมาเลยอย่างนี้นค่ะคุณจะเอาเท่าไหร่หละมโนโดได้เลยนี่คือเรื่องจริงนะคะไม่ได้พูดเล่นนะเพราะมันเชื่อมโยงกันหมด แต่คนไม่สามารถมาการันตีคุณได้ไงว่าเฮ้ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วมันรวยจริงนะมันไม่มีใครมาการันตีคุณหรอกเพราะว่าจิตของคุณเนี่ยสวดมนเพื่อต้องการให้รวยมันเลยไม่รวยจิตคุณต้องการไปนั่งสมาธิเพื่อกูจะได้รวยๆๆๆๆมันก็ไม่รวยเพราะจิตมันรับรู้ได้ เขาจึงบอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่ออะไรเพื่อจัดการกับมารไม่ได้เพื่อให้รวยแต่มันรวยได้หลังจากที่มารไม่ผจญเข้าใจเนาะเข้าใจเราวนะเออบางคนครูหนูสวดมาเปรีเราได้เออหนูก็ไม่รวยก็เพราะคุณกําลังจะสวดให้คุณรวยมันไม่มีขาบทไหนสวดให้รวยนะคาถาเรียกเงินล้านเงินครูมีหมดสวดหมดค่ะนะคะนั่งรถไปเงียบๆไปนี่ก็สวดค่ะนะคะคาถาเงินล้านคาถาอะไรแบบนี้จะบอกแบบนี้นะคะเรามีคาถาเรียกเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนั่งสมาธิสวดมนต์ไม่ใช่คาถา เข้าใจนะว่าไม่ใช่คาถาเรียกทรัพย์ที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วเรียกเงินล้านมาได้ไม่ใช่แต่มันจะทําให้คุณะคะ่ะจัดการกับมารในใจพอมารมันหนีมารมันกระจุยคุณเอาชนะมารคุณก็สวดมนต์นั่งสมาธิได้วันละห้านาทีสิบนาทีอะไรของคุณก็ได้ใจเบาสบายไม่มีมารน,นั่นแหละค่ะคุณอยากดูดอะไรมันดูดได้แล้วคุณก็ใช้คาถาเรียกทรัพย์ค่ะอย่างที่ครูบอก หลายคนพุ่งประเด็นไปที่สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อที่ฉันจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวยเพราะจิตมันจับได้นะคะจิตมันจับได้ว่าฉันจะรวยอย่างเงี้ยค่ะจิตมันก็ไม่ให้รวยเข้าใจไหมจิตมันก็ไม่ให้รวยนะคะเพราะจิตอะค่ะมันไปจับได้แต่ถ้าวันนี้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์เพื่อต้องการเอาชนะมารในใจคุณคือไล่มารมารคือความขี้เกียจง่วงเหงาหานอนใช่ไหมคะเออหรือมารที่ มันที่มันทําให้คุณปวดอ่ะคันอ่ะใครเคยเป็นบ้างจะสวดมนนั่งสมาธิมาแล้วคันยุงมาคันไม่มียุงไม่มีมดแต่คันจังปวดหลังเมื่อยหลังอยากเอนนอนสวดมนได้ไหมพิงได้ไหมหรือว่าโอ้ยตอนไม่สวดมนตอนดูไลฟ์ตอนดูคลิปตอนดูมือถือตานี่ว้ายสว่างวาบวบแต่พอสวดมนั่งสมาธิเท่านั้นแหละ ว้าหาวค่ะสามหาวสี่หาวว่ากันไปนะคะนั่นละค่ะตัวมารนนี่คือเรื่องจริงนะคะมารนนะคะเขาก็จะมาทดสอบมารนอะ่ะครูเคยไลฟฟังก็น,น้องไพจันต์ตอบบอกว่ามารนเขาก็มาสร้างบุญของเขานะคะมารนเนี่ยมีหน้าที่มาทําให้เราสร้างบุญของเราถูกต้องไหมเขามาทําหน้าที่เป็นพญามารเป็นหน้าที่ของเขานะคะเพื่ออะไรเขายิ่งทําตัวเป็นมารนขัดขวางคุณมากเท่าไหร่แต่คุณไม่ยอมแพ้คุณเอาชนะมารน มารได้บุญค่ะเพราะคุณยิ่งพยายามที่จะชนะมารแล้วคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ได้วันละนิดวันละหน่อยวันละอะไรยเงี้ยค่ะคุณชนะพยามารพยามารได้บุญทุกวันนี้รู้ทันพอรู้ทันแล้วทาทุกวันทุกวันทุกวันมารมิมานะคะเพราะมันได้บุญเต็มที่แล้วเขารู้ว่าเราเขาขวางเราไม่ได้เขาไม่มาไม่มีอาการง่วงไม่มีอาการหาวไม่มีอาการคันไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีอาการเมื่อย ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนเราเคยชินนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นพญามารเขาได้บุญนะคะเป็นข่าหาวจนน้าตาไหลถูกบางคนไม่หาวก็น้ําตาไหลให้ไปสังเกตเนระพอเริ่มจะสวดมนต์นะมันจะมีน้ําตาคลอมาเองมันเลยทั้งๆท,ที่ไม่ได้หาวสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะคุณลองไปศึกษาอย่างอย่างอย่างแบบ ครูอะไม่ได้ถ่องแท้แต่ครูกำลังจะบอกว่าเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะเป็นการเป็นเรื่องเล่าดีกว่าเพราะว่าเรื่องพุทธศาสนาครูไม่กล้าแตะเยอะหมายถึงว่าไม่กล้าบอกว่ามันจริงหน้าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าครูยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ครูรู้จริงหรือไม่จริงแต่ครูคิดว่าครูทำแล้วได้ผลเฉยๆครูมาสังเกตตัวเองนะคะว่าเป็นแบบนั้นจริงแต่เมื่อไร่ที่เราเอาชนะแล้วอะค่ะเราจะชนะทุกอย่างเลยเช่นยกตัวอย่างเนาะคนที่ปฏิบัติได้คำว่าปฏิบัติได้หมายความว่าอะไรเขามีวินัยเมื่อไร่ที่เราเอาชนะแบบนี้ซ้ำ และสติปัญญาของเราค่ะมันจําได้ว่าคุณเอาชนะคุณเอาชนะมารเพราะฉะนั้นมารไม่กล้าเข้าใกล้คุณนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีมารในการขวางความสําเร็จนั่นหมายความว่าอะไรเวลาคุณทําอะไรคุณอยากขายของคุณอยากมีกําไรคุณอยากรวยคุณอยากเทรดหุ้นได้คุณอยากมีอาชีพหลายๆอาชีพคุณอยากมีอะไรได้เพิ่มหรืออะไรก็ตามคุณไม่มีมารน่ะ มาในใจไม่มีสมองมันรู้ถึงแค่ความสําเร็จความสําเร็จความสําสเร็จคุณจะได้แบบง่ายกว่าคนอื่นเหมือนดีดนิ้วเนี่ยค่ะมันทําให้ครูค่ะก็ได้เห็นหลายๆคนเนาะที่เขาประสบความสําเร็จจากการแค่สวดมนต์นั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะคะ